อะไรที่ยังไม่ใช่มันก็ยังไม่ใช่
อยากติดปีกแอร์สจ๊วตคิดถึงสถาบัน Crew Wings
ค่ะ
เราคิดว่าความยากในการสมัครสายต่างประเทศมันคืออะไรคะ
คือทุกๆสายเนี่ยมันจะมีความยากเฉพาะตัวค่ะอย่างเช่นหนูก็เคยไป EK มาใช่ไหมคะหนึ่งครั้ง
เอมิเรตเนาะ
ใช่ค่ะ Emirates ใช่ค่ะ ด้วยความที่มันจะมีทำกรุ๊ปใช่ไหมคะหนูก็ทำทั้งกรุ๊ปหนึ่งและกรุ๊ปสองเลยกรุ๊ปหนึ่งเนี่ยชิลๆมากไม่มีอะไรแต่กรุ๊ปที่สองเนี่ยมันคือทำงานกันเป็นทีมใช่ไหมคะแล้วพอทุกคนได้โจทย์มาทุกคนช็อกแล้วพอทุกคนช็อกทุกคนไม่มีใครกล้าทำอะไรทั้งนั้นไอเราก็กลัวว่าแบบเฮ้ยทำยังไงดีกลุ่มจะล่มแล้ว เราเป็นตัวนำแล้วกัน <laughs> นำกลุ่มเลยสรุปก็คือจบปิ้วไปอย่างเงี้ยค่ะ แล้วหนูรู้สึกว่าคนที่ถูกคัดเลือกเข้าไปมันก็อาจจะแบบมีข้อดีอะไรบางอย่างที่ทำให้เตะตากรรมการอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยคิดว่าเออ แต่ละสายเขามีสเปคของเขาจริงๆแหละใช่ค่ะ
อืม
อย่างเช่นสายซาอุดิแอ